สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแนะนำ Galaxy Watch ห้านะคะจากทางซัมซุงเป็นตัวใหม่จากซัมซุงเลยนะคะตัวนี้ให้ดีไซน์นะคะแข็งแรงทนทานนะคะกันรอยขีดข่วนได้ดีนะคะวัสดุตัวหน้าจอเป็นกระจกนะคะตัวนี้เป็น sapphire นั่นเองนะคะทนต่อรอยขีดข่วนมากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะคะตัวนี้นะคะตัวเรือนนะคะเป็นอลูมิเนียมนะคะตัวนี้แข็งแรงทนทานได้เลยนะคะตัวนี้นะคะมาดูว่าประโยชน์ในการใช้งานนะคะของตัว Watch ห้ามีอะไรบ้างนะคะก็อย่างแรกเลยนะคะการใช้งานง่ายๆนะคะเขาก็จะมีการออกกำลังกายนะคะได้ถึง เก้าสิบแปด เป็นโค้ชส่วนตัวนั่นเองนะคะเราเลือกได้เลยว่าเราจะสามารถ วัดการออกกำลังกายอะไรได้บ้างเป็นโค้ชการว่ายน้ำต่างๆการเดินการวิ่งต่างๆนะคะตัวนี้เนาะใช้งานได้สะดวกมากเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะยังสามารถวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะคะเวลาลูกค้าไปออกกำลังกายไปวิ่งไปเดินต่างๆนะคะหรือว่าลูกค้าใช้ชีวิตส่วนตัวต่างๆนะคะเขาจะจับชีพจรของเรานะคะได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้ยังได้เรื่องของการวัดความเครียดนะคะความเครียดก็มันก็จะวัดให้ในแต่ละวันให้นะคะแล้วก็ บอกโซนออกกำลังกายได้ได้ดีมากเลยนะคะแล้วก็พวกการเผาผลาญแคลอรี่ต่างๆในการออกกำลังกายนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของการนอนกรนนะคะการนอนต่างๆแนะนำการนอนคุณภาพที่ดีมากขึ้นนะคะวัดออกซิเจนในเลือดได้นะคะแล้วก็แล้วก็ในเรื่องของการวัดมวลร่างกายต่างๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องไขมันในร่างกายมวลกระดูกน้ำในร่างกายว่ามีปริมาณเท่าไหร่นะคะตัวนี้เนาะยังไม่พอนะคะแล้วก็รับการแจ้งเตือนต่างๆโทรเข้าโทรออกรับสายการแจ้งเตือนต่างๆผ่านตัวไลน์ผ่าน Messenger ตัวนี้ได้หมดเลยนะคะหรือว่าโทรออกได้นะคะหรือว่าลูกค้าสามารถนำไลน์นะคะจากตัวเครื่องของคุณลูกค้าเองนะคะเข้ามาในตัวสมาร์ทวอทช์ของเราได้ง่ายๆเลยผ่านการโหลด Play Store นั่นเองนะคะหรือว่าการเชื่อมต่อง่ายๆนะคะตัวนี้การใช้ของตัวซัมซุงถ้าเรามีซัมซุงอยู่แล้วนะคะเราสามารถใช้งานผ่าน wearable ได้เลยในการเชื่อมต่อนะคะตัวนี้ก็จะเชื่อมต่อให้อัตโนมัติเลยนะคะลงผ่าน wearable แล้วก็เลือกหน้าปัดนาฬิกาได้นะคะตัวนี้ง่ายๆเนาะการใช้งานต่างๆนะคะตัวนี้ของเราจะมีการ sync Samsung Health นะคะเข้ามาไว้ในที่ตัวเครื่องของเรานะคะสามารถดูการออกกำลังกายของคุณลูกค้าได้เลยนะคะว่าเรามีการวิ่งไปเท่าไหร่นะคะแล้วก็วัดแคลอรี่ต่างๆการเต้นของหัวใจนะคะตัวนี้มันจะอยู่ในนี้เลยมันดึงให้คุณลูกค้าเป็นกิจวัตรประจำวันนั่นเลยนั่นเองนะคะตอนนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ Galaxy Watch ห้าของเรานะคะตัวนี้มีทั้งหมดอ่าสี่สิบมิล สี่สิบสี่มิลนะคะเป็นตัวบลูทูธกับตัว eSIM นั่นเองนะคะตัวนี้ถ้าลูกค้าสนใจนะคะอยู่ที่ จีโปรโมตัสเพชรบูรณ์